วันนี้นะครับสองดาวเด่นในฝั่งตะวันออกทั้ง Lillard และก็ Tyrese Maxey มีเรื่องราวมาอัปเดต ไปฟังเรื่องราวอัปเดตของพวกเขากันสักนิดนึง ว่าในปีที่ผ่านมา แล้วในปีที่จะมาถึงจะมีอะไรน่าตื่นเต้นให้เรารับชมนะครับ ใต้แป้น STORY ผมขอเริ่มที่ดาเมียน Lillard กันก่อนดาเมียน Lillard เนี่ยในปีที่ผ่านมาพอย้ายมามิลวอกกี้บัคในวันที่ย้ายมาเนี่ยความคาดหวังสูงมาก คิดว่าเขาจะเป็นเดอะแบกพามิลวอกกี้บัคคว้าแชมป์ แต่พอย้ายมาจริงเนี่ยมันยังต้องใช้เวลาปรับจูนกันมันเล่นไม่ลงล็อก ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามคาดหวังดาเมียน Lillard ได้บอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนมรสุมชีวิตเลยก็ว่าได้ เขามีปัญหาครอบครัว ต้องหย่าร้างกับภรรยา แต่เขาไม่อยากพูดถึง ในเกมบาสเกตบอล เขาถูกเทรด ก่อนจะเปิดฤดูกาลไม่นาน เขาบอกว่ามันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวจะถูกเทรดมามิลวอกกี้บัคมันจะทำให้ในช่วง pre-season การเตรียมตัวเนี่ยมันทำได้ไม่ดีพอ และเข้าฤดูกาลปกติกับมิลวอกกี้บัคเนี่ยมันก็เกิดปัญหา เขาเนี่ยต้องวุ่นวายเรื่องบ้าน เรื่องคดี เรื่องภรรยา แล้วก็ต้องปรับตัวกับเมืองใหม่อีก มันเป็นเรื่องที่ Lillard ต้องเจอในช่วงนั้นนะครับ Lillard ได้บอกว่าในปีที่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีผลงานที่จริงๆมันก็ใช้ได้นะ เขามีผลงานอยู่ที่ 24.3 คะแนน 7 แอสซิสต์และ 4.4 rebound ซึ่งเขาก็ยังติดออลสตาร์ได้ แต่ว่าในรอบเพย์ออฟเนี่ยเขาไปแพ้กับอินเดียนาเพเซอร์ Lillard ได้บอกว่าการที่เขาไม่ได้เตรียมตัวในช่วง pre-season ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยไม่พร้อม เขามีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา เขามีข้อเท้าซ้ายพลิก กล้ามเนื้อสะโพกซ้ายตึง โคนขาหนีบซ้ายตึง แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยปวดจนชาไปหมดเลย ด้านขวาโคนขาหนีบก็เจ็บ สะโพกก็เจ็บ แล้วก็น่องขวาก็ตึง ซี่โครงก็ช้ำ และท้ายฤดูกาลเนี่ยมาเจ็บเอ็นร้อยหวายทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถรีดศักยภาพที่ดีออกมาได้ Lillard ได้บอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นทั้งที่ร่างกายเขาไม่พร้อม และก็มีเรื่องรบกวนหัวใจ ในสัปดาห์นี้ในปีนี้เขาได้ทำการเตรียมตัวใหม่ทั้งหมด เขาได้จ้างหน่วยซิลมา train ให้ ซึ่งในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะซ้อมตั้งแต่ 8 โมงเช้า วันจันทร์พุธศุกร์เขาได้จ้างโค้ชที่ดูแลเรื่อง speed และ agility มาดูแลเขาโดยเฉพาะเลย และก็วันอังคารกับพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะไปที่สนาม ไปกายภาพบำบัด ไปฝึก weight training สร้างความแข็งแรง แล้วก็ฝึก skill ความสม่ำเสมอด้านบาสเกตบอล เขาบอกว่าพอกลับมาที่พอร์ตแลนด์เนี่ยเราเอาทีมงานสตาฟโค้ชมาที่บ้าน ไปสนามที่ใกล้บ้าน มันเดินทางสะดวก มันไม่วุ่นวาย มันคุ้นชินกับที่ที่เคยอยู่ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ดูแลเขาอย่างดี ทั้งการ training speed ทั้งการฝึกทักษะ skill พี่ชายดาเมียน Lillard เนี่ยได้แอบมาดูการซ้อมนะ แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้เห็นน้องชายของเขาเนี่ยโฟกัสกับบาสเกตบอลมาสักพักแล้ว วันนี้สิ่งที่เขาเห็นการซ้อมของดาเมียน Lillard เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเข้มข้นสุดขีดเลย เป็นเวอร์ชั่นที่จริงจังมากๆ เขามองว่าปีนี้ดาเมียน Lillard เนี่ยน่าจะปล่อยของได้ และก็อีกหนึ่งจุดที่ดาเมียน Lillard ทำเพิ่มนะครับ นอกจากซ้อมความเร็วซ้อมทักษะเตรียมร่างกายลุยฤดูกาลใหม่ เขาได้ไปหาแพทย์เรื่องการนอน เขาได้ไปปรึกษาเรื่องการนอนทำยังไงให้นอนอย่างมีประสิทธิภาพ อุณหภูมิในห้อง เตียงยังไง การนอนของเราต้องใช้เครื่องอะไรช่วยนอน เขาบอกว่าตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องการนอนเพื่อฟื้นฟูมาสู้ในวันต่อไป จากเมื่อก่อนก่อนนอนเนี่ยอาจจะดู YouTube นู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้พยายามจะรีบนอนให้เร็วที่สุด เพื่อให้ร่างกายดึงศักยภาพสูงสุดออกมาใช้ให้ได้ ส่วนเรื่องทีมเนี่ย Lillard ได้พูดถึงการเล่นกับยานิส อันเทโทคัมโปนะ เขาบอกว่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยต้อง sync กันต้องไว้เนื้อเชื่อใจกัน เขาต้องทำให้ยานิสรู้ว่าการมีเขาอยู่เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อยานิส ถ้ายานิสเปิด fast break มาเนี่ยผมจะยัดบอลให้เขาทันที เขาเป็นคนที่เล่น fast break ได้ดีที่สุดคนหนึ่งใน NBA ถ้ายานิสขึ้น fast break ไม่ฟาวก็ได้แต้ม นี่คือสิ่งที่ต้องเจอ และบ่อยครั้งถ้าเขาเจอ mismatch ผมก็จะยัดบอลให้เขาทันที นั่นจะเป็นประโยชน์ เขาได้ติวเข้มกับราจอรอนโดในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เขาหวังว่าในปีที่2เนี่ยเรียนรู้กันแล้ว น่าจะเชื่อมโยง มองตารู้ใจ และเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็มีคนถามถึง Lillard ว่าคุณเนี่ยยังเป็นผู้เล่นดีพอหรือเปล่า คุณยังไม่เป็นแชมป์ NBA Lillard ได้บอกว่าเขาไม่ได้พิสูจน์อะไรแล้ว เขารู้ตัวเองเนี่ยว่าเขาเก่งพอนะ แต่เขาไม่อยากพูดมาก พูดไปก็จะดราม่า แต่เขาเป็นผู้เล่นที่ทำ30 แต้มได้สบาย เคยทำระดับ 50 แต้ม ระดับ 60 แต้ม เป็น 75 ผู้เล่นยอดเยี่ยม เขารู้ว่าตัวเขาดีพอ และเป้าหมายต่อไปเนี่ย การตั้งใจทำทั้งหมด ทั้งฝึกร่างกาย ฝึกการนอน เขาก็หวังว่าตัวเขาเองเนี่ยจะก้าวไปถึงแชมป์ มาดูกันว่า Lillard ในเวอร์ชั่นใหม่จะไปได้ไกลขนาดไหนในปีนี้ฟิลาเดลเฟีย 76ers นะครับคือหนึ่งทีมที่เป็นเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้ การเติมพอจอร์จมาเล่นกับเอมบีดกับ Maxey ดูจะเป็น 3 ประสานที่สุดอันตราย แต่ปัญหาเดียวที่พวกเขาเจอเนี่ยนั่นคือปัญหาสุขภาพ พอจอร์จมีอาการบาดเจ็บรบกวน ตอนนี้ความหวังของซิกเซอร์จริงๆเนี่ยอาจจะตกอยู่ที่ไทริสแม็กซี่ แม็กซี่มี 25.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 6.2 แอสซิสต์ 3.7 rebound เป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์แล้ว เป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยม ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาในรอบเพย์ออฟรอบลึกๆ ไทริสแม็กซี่ก็สวมบทบาทเดอะแบกของทีม ความไวการทะลุทะลวงเขาทำได้ยอดเยี่ยม การลำเลียงบอลฝ่าความกดดัน เขาก็ทำได้ดีมาก อันนี้คือจุดที่ไทริสแม็กซี่โดดเด่น นักวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเขามองว่า ในปีที่จะมาถึงไทริสแม็กซี่คือคนสำคัญของฟิลาเดลเฟีย 76er เขามองว่าเอมบีดกับจอร์จจะโดนอาการบาดเจ็บรบกวนแม็กซี่จะเป็นคนแบกทีม เขาอาจจะต้องเล่นระดับ 70 เกมต่อฤดูกาล และก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเกมดีๆของแม็กซี่ที่เขาต้องเป็นเดอะแบกเขาก็รับบทบาทนั้นได้ยอดเยี่ยม การฝ่าความกดดันการเป็นตัวสกอร์ทำ 40-50 แต้ม เจ้าตัวก็ทำแบบนั้นได้ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ เขาเลี้ยงบอลได้ดี เขาสามารถคุมเกมได้ เขาสามารถทะลุทะลวงในการทำสกอร์ได้ พอจอร์จได้บอกว่าแม็กซี่เนี่ยตอนสมัยมหาลัยเนี่ยเขาถูกประเมินต่ำไป เขาอายุแค่ 23 เท่านั้น เขายังพัฒนาต่อไปได้อีก นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถเล่นในระดับออลสตาร์และก็เป็นสตาร์ของ NBA ได้ และก็จอร์จได้บอกว่าแม็กซี่เนี่ยเติมจุดเดียวจะ perfect กว่านี้ นั่นคือการคุมเกมคุมจังหวะของบอล เจ้าตัวเนี่ยยังปรับปรุงจุดนี้ต่อไปได้ ที่เหลือเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นอายุน้อยที่ทำงานหนัก และมีผลงานที่น่าทึ่งมากๆ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เรียนรู้ได้ไว และก็เป็นสุดยอดผู้เล่นของทีม อันเดียดามอนนะครับได้กล่าวเสริมถึงรุ่นน้องคนเก่งว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากให้ไทริสแม็กซี่เป็นคนอื่นเลย เป็นตัวเองแบบนี้ดีแล้ว เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีพลังขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมมากๆ และก็สร้างโอกาสในการยิงได้เยอะ เป็นผู้เล่นที่ไม่เห็นแก่ตัว การได้เล่นกับแม็กซี่เป็นอะไรที่สนุกมาก เขาเป็นหนึ่งในเด็กที่แจกจ่ายบอลได้ถูกที่ถูกเวลา การเล่นกับเขามันเป็นตัวขับเคลื่อนฟิลาเดลเฟีย 76er ส่วนนิกเนิร์สเนี่ยได้บอกว่าเราเห็นพรสวรรค์ของแม็กซี่และการเล่นกับจอร์จเนี่ยอาจจะยังต้องปรับบทบาทกันสักนิดนึง ถ้าเชื่อเหลือเกินว่าถ้าสองคนปรับบทบาทลงตัว อนาคตไปได้ไกลมากๆ เขามองว่าตอนนี้แม็กซี่เนี่ยโฟกัสดี และเจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งที่เจอในปีก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ผ่านการเล่นเกมเพย์ออฟมาเรียบร้อยแล้ว เขารู้ว่าเกมเพย์ออฟเนี่ยมันต่างจากฤดูกาลปกติ มันต้องแข็งแรงกว่า ต้องมีร่างกายที่อึดถึกทนมากกว่า ในช่วงปิดฤดูกาลเจ้าตัวเร่งทำร่างกายเพื่อเตรียมลุยเพย์ออฟเพื่อโฟกัสฤดูกาลอันยาวนาน และเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะโชว์เนี่ยเขาอยากจะโชว์ความเป็นผู้นำถ้าเอ็มบีดไฟเขียวเขาก็จะเป็นผู้นำของทีม การเป็นผู้นำของเขาเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นอายุน้อย อาจจะไม่พูดเยอะ แต่เขาจะทำงานหนัก เขาจะซ้อมอย่างหนักให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีทัศนคติที่ดี เดี๋ยวมาดูกันว่า 3 ประสานจอร์จแม็กซี่เอ็มบีดจะลงตัวขนาดไหน และความพร้อมที่แม็กซี่เตรียมมาจะปล่อยของอะไรให้เราดูในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ เอาล่ะ นี่คือเรื่องอัปเดต 2 สตาร์ในฝั่งตะวันออกนะครับ ชอบไม่ชอบ คอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ